สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปเลือกตัวละครกันนะ จากแคมเปญแจกตัวละคร 10 ตัวละครนะ แล้วก็ random ออก1เลือกต้องบอกเดี๋ยวไม่ใช่แจกเลือก 10 ตัวละครแล้วก็ random ออก 1 จากตัวละครที่คุณเลือกนะ คุณสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลย 10 ตัวละคร แต่มันจะ random ออกให้คุณ 1 ตัว และตัวนั้นเนี่ยจะมาในรูปแบบ 6 ดาว level max เลยก็คือเลเวล200 นะครับทำ ability ให้เสร็จสรรพเหลือแค่คุณไปทำน้ำหอมกับเบิกเนตเองเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนตู้นี้จะมาในวันนี้นะก็คือวันที่ 23 กรกฎาคมบ่าย2โมงอยู่จนถึงวันที่ 31 สิงหาก่อนบ่าย2โมงซึ่งมันไม่ได้เปิดได้วันละครั้งนะทุกคน เขาเปิดได้แค่ครั้งเดียวแต่แคมเปญเขาเนี่ยอยู่ยาวเลย คุณจะมาเปิดตอนไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ คุณจะรอเชิงดูเชิงก่อนแล้วค่อยเปิดอีกทีหนึ่งก็ได้นะสำหรับตัวละครในตู้นี้เนี่ยจะมีตั้งแต่ตัวละครเริ่มเกม ตั้งแต่เกมเปิดเลย 6 ดาว ตัวละคร 6 ดาวตัวแรก จนถึงตัวละครชุดว่ายน้ำ summer swimsuit ปีที่แล้วนะปี 2022 ก็คือพวกเนลเลียนนะอยู่จนถึงตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตู้นี้จะไม่มีตัวละคร limited ร่วมแคมเปญนะไอ้พวก The Movie นิยายแล้วก็สงครามเลือดพันปี ไม่ร่วมในตู้นี้นะครับ ตู้นี้จะมีเพียงแค่ตัวละครตามเนื้อเรื่องกับตัวละครเทศกาลเท่านั้นที่ร่วมรายการนะครับ คุณสามารถมาเลือกกันได้แล้วก็ไปหวังพึ่งในการ random ได้ คุณไม่สามารถเลือกเพียงแค่ 5 ตัวหรือตัวเดียวได้นะ คุณเลือกได้คุณต้องเลือก 10 ตัว แล้วเขาจะ random มาให้คุณ 1 ตัวละครนะครับ ตามที่ผมบอกว่าตู้มันมาบ่าย2โมง คลิปที่ลงเนี่ยมันลงเที่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่คลิปลงตู้ยังไม่มานะทุกคน หวังว่าจะไม่เจอแบบพี่ทำไมผมไม่เจอตู้ <laughs> ตู้มาบ่าย2โมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอผมทำคลิปก่อนที่ตู้มันจะมา คุณจะไม่เห็นหน้าตาตู้ แต่จริงหน้าตาตู้มันก็แบบนี้แหละ เขาจะให้คุณเลือกได้ 10 ตัวละครนะครับ แค่คุณไม่เห็นภาพเฉยๆว่ามันเลือกยังไงนะ แต่ว่าคุณเห็นคุณเข้าใจได้ว่ามันเลือกง่ายๆ มันไม่ได้เลือกยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครที่ผมไปแกะไปสาดส่องมาแล้วว่า เอ้ย มันมีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง น่าสนใจบ้าง เอ้ย มีตัวละครอะไรน่าสนใจบ้าง น่าเอามาใช้บ้าง เมื่อกี้ไปพูดซ้ำขออภัยนะครับ ก็หยิบมาทั้งหมดด้วยกันนะ หลายตัวละครเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ตู้มันยังไม่มา เพราะฉะนั้นผมจะใช้ในเรื่องของไอ tier list นี้ เป็นการดูก่อนนะ อ้าวทำไมไม่ขึ้นวะ ฮัลโหล เอ้ย มันไม่ขึ้นวะ งง อ๋อ ขึ้นละ <laughs> ขึ้นละ ขึ้นละ โอเค เมื่อกี้ไม่ขึ้น งงเลยนะ เมื่อกี้น่าจะ bug นิดนึงนะครับ ผมไม่เคยทำ tier list เลยนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ tier list ด้วยนะ เอาเว็บ tier list มาจัดแนะนำตัวละครซะงั้น <laughs> นะครับ มีตัวละครหลายแบบที่ผมแนะนำเลย แต่ว่าผมอยากพูดอย่างหนึ่งให้เพื่อนๆทราบก็คือ เลือกตัวละครที่คุณจะมาใช้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆมี ID เป็นยังไงเพื่อนๆชอบแนวไหนเพื่อนๆต้องการตัวละครแนวไหนอันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าคนดูหลากหลายนะครับผมจะแนะนำหลายๆแบบหลายๆองค์ประกอบแล้วกันแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปตัดสินใจว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวละครแบบไหนไปเป็นส่วนหนึ่งของตัวเลือกนะอันนี้ผมแค่มาแนะนำตัวละครหลากหลายตัวเพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเลือกเท่านั้นนะครับแล้วก็คือที่เหลือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆจะหยิบตัวละครที่ผมเสนอไปเข้าองค์ประกอบที่เพื่อนๆอยากจะเอาไปเข้าร่วมตัวละครที่เพื่อนๆจะเลือกทั้ง10ตัวละครหรือเปล่านะครับซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำแน่นอนมันมีประโยชน์แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอย่างแรกเลยสำหรับชุดแรกก็คือตัวละครแบก นะครับตัวละครแบก3ตัวอันนี้คือผมไปดูมาแล้วว่ามันดูดีสุดละนะที่ผมเลือกมาบางตัวมันก็เก่งนะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งพอที่จะมาใส่นะครับผมก็เลยใส่แค่3ตัวละครพออย่างอิจิโกะ5ปีกับเบียคุยะ5ปีนะปัจจุบันมันมีตัวละครหลายตัวที่มันเก่งกว่าแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้หยิบมาเพราะฉะนั้นใครที่สงสัยทำไมพี่ไม่หยิบเบียร์กับโกะ5ปีมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะปัจจุบันนะครับมันก็แรงอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าปัจจุบันตัวละครที่แรงๆกว่ามีเยอะแล้วนะครับผมก็จะแนะนำตัวแบกเป็นไอเซนลิสะแล้วก็อิจิโกะ artwork นะทั้ง3ตัวละครเป็นตัวละครที่ออกจากตั๋วปกติได้เพราะฉะนั้น ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวละครหายากนะครับตัวละครหายากของผมก็คือตัวละครเทศกาลตามที่บอกว่าตัวละครเทศกาลเนี่ยมันจะไม่ออกจากตั๋วบางประเภทนะครับ Brave Soul ตั๋วเงินตั๋วทองไม่ออกตั๋วละการันตีบางตั๋วคุณตั๋วการันตี5ดาวอะไรพวกนี้ไม่ออกออกแค่ตั๋วแบบพิเศษตั๋วในหอคอยตั๋วอะไรพวกนี้โดยเฉพาะ ตั๋วในหอคอยที่มัน fix นะหรือว่าตั๋วสังเวียนอะไรพวกนี้ตั๋วแลกเกลือตั๋ววันเกิดอะไรพวกนี้ออกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ออกจากตั๋วปกติ นะครับผมก็เลยแนะนำเป็นพวกเทศกาลซะส่วนใหญ่นะแต่ว่า ท่องไว้เทศกาลมันหายากก็จริงอันนี้คือคนต้องการความหายากกับคนต้องการใช้งานซึ่งถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำหาตัวละครที่คุณใช้งานมากสุดจะดีกว่านะเพราะว่าบางตัวคุณเอามาสะสมเดี๋ยวอนาคตคุณก็ได้ต่อให้มันเป็นเทศกาลก็เถอะเดี๋ยวคุณก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำตัวละครที่เอามาใช้งานเป็นหลักนะครับตัวแบก อันนี้คุณต้องดูด้วยว่า ID คุณสีเขียวตัวแบกคุณมีหรือยังสีส้มตัวเก่งคุณมีหรือยังสีม่วงตัวเก่งคุณมีหรือยังถ้ามีแล้วไม่ต้องสนใจทั้ง3อ่ะฮะถ้าคุณมีแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตามที่ผมบอกนะคุณไปเปิดตู้8ปีก่อนเพราะว่าไอเซนเนี่ยมันอยู่ในตู้8ปีด้วยนะครับสำหรับไอเซนซูซูเกะนะอยู่ในตู้8ปีด้วยถ้าเกิดคุณ ยังไม่เปิด แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดตู้นี้นะครับไปเปิดตู้8ปีก่อนเนาะ ตัวต่อมาคือตัวละคร drop 2อย่างตามชื่อเลยนะครับตัวละคร drop 2อย่างพวกนี้เนี่ย <coughs> สามตัวแรกนะครับเนลเลียนฮินาโมริแล้วก็กิมจอเนี่ย drop น้ำหอมใหญ่แล้วก็น้ำหอมเล็กทั้ง3ตัวละครเลยอันนี้ผมแนะนำนะครับแล้ว3ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครเทศกาลด้วยตอบโจทย์เลยความเก่งเก่งทั้ง3ตัวนะชัดเจนนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยมันไปตีกิวได้นะอย่างฮินาโมริแต่ว่า มันเลือกใส่2แบบไม่ได้ผมก็เลย ใส่มาอันเดียวนะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องตีกิวเดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็อีก3ตัวหลังเนี่ยจะเป็นตัวละคร drop 2อย่างเหมือนกันแต่ว่าจะ drop หยาดน้ำกับน้ำหอมเล็กนะครับอันนี้คือผมเลือกสรรมาให้เลยซึ่ง5ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวละคร เทศกาลนะครับตัวสุดท้ายเป็นตัวละครเนื้อเรื่องซึ่งตัวละครเนื้อเรื่องตามที่บอกออกจากตัวได้ผมก็เลยแนะนำ5ตัวแรกมากกว่ายกเว้นคุณอยากใช้งานจริงๆก็ใส่โนโซบิไปรวมได้นะครับ3ตัวหลังคือ drop หยาดน้ำกับน้ำหอมเล็กนะครับสำหรับอิซาเนะฮิสึกยะแล้วก็โนโซมิเนาะ3ตัวแรก drop น้ำหอมใหญ่แล้วน้ำหอมเล็กนะครับ ช่องต่อมา drop น้ำหอมเล็กอย่างเดียวซึ่งเอาจริงตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างเก่าแล้วมันก็ไม่ได้เก่งด้วยนะสำหรับบางตัวนะครับมันไม่ได้เก่งเลยอย่างไอ้พวก ชื่ออะไรอะลิลูกะอะไรพวกนี้คือแบบอ่อนเลยไม่ได้เก่งเลยนะฮินาโมริอะไรพวกเนี้ยคือแบบเฉยๆเลยนะครับแต่ว่าที่ใส่มาเพราะว่าเผื่อบางคนไม่รู้จะใส่อะไรแล้วไม่รู้จะเลือกตัวอะไรก็เลือกตัวละคร drop น้ำหอมเล็กไปร่วมก็ได้นะครับแต่อันนี้คือไม่ค่อยแนะนำอะไรขนาดนั้นเฉยๆนะครับเพราะปัจจุบันตัวละคร drop ค่อนข้างเยอะมีหลายตัวที่ดูดีนะครับต่อมานะครับอันนี้คือแนะนำมากเลยก็คือบันทึกสงครามนะครับบันทึกสงครามนี้ผมแนะนำมากเลยนะเพื่อนๆอาจจะมาตายรังที่บันทึกสงครามก็ได้นะครับ9ตัวแรกนะครับตั้งแต่อิจิโกะจนถึงอิโนอุเอะนะครับนี่คือ drop บันทึกสงครามบทที่1ก็คือภาคที่1นะครับบันทึกสงครามมีทั้งหมด3ภาคด้วยกันนะครับสำหรับคนที่งงบันทึกสงครามคืออะไรเดี๋ยวขอสวิตช์ไปดู บันทึกสงครามนิดหนึ่งนะครับสำหรับบันทึกสงครามคือตรงนี้ครับเพื่อนๆบันทึกสงครามเนี่ยคุณสามารถลงเพื่อเก็บ คำเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ถุง ถุงเอาถุงเนี่ยไปแลกของได้นะตามที่กำหนดนะครับเขาจะมีให้คุณแลกของอยู่คุณสามารถมาแลกของพวกนี้ได้นะซึ่งตัวโบนัสที่ผมให้คุณดูเมื่อกี้มันจะเพิ่มในการได้ถุงเยอะนะครับคุณมาดูโบนัส ตรงนี้ได้นะเนี่ยคุณมาดูโบนัสแต่ละด่านได้แต่ว่าคุณไม่ต้องมาเสียเวลาดูเองก็ได้เพราะว่าผมจัดการให้คุณละนะสำหรับตรงเมื่อกี้เนี่ยใน tier list ในเว็บ tier list เนี่ยในเว็บที่ผม จัดมาให้ตรงนี้นะอันนี้คือ drop บันทึกสงครามทั้งหมดเลย9ตัวแรกตามที่ผมบอกตั้งแต่อิจิโกะจนถึงอิโนเอะ9คนนี้ drop บันทึกสงครามเป็นโบนัสแล้วกันเป็นโบนัสบันทึกสงคราม drop ถุงได้เยอะ กว่าตัวปกตินะถ้าคุณใช้ตัวละครพวกนี้ไปลงในการลงเล่นบันทึกสงครามคุณจะได้ในเรื่องของการ drop ถุงเพิ่มนะครับแล้วก็9ตัวต่อมานะตั้งแต่เคมปจิจนถึงกันจูนะเคมปจิจนถึงแถวล่างกันจูไอ้นี้บันทึกสงคราม ภาคที่2นะครับเพราะว่าบันทึกสงครามทั้งหมดนี้ทั้งหมด3ภาคด้วยกันนะไอ้นี่คือภาคที่2ตั้งแต่เคมปจิถึงกันจูนะครับแล้วก็ตั้งแต่ อาบาไลเลนจินะครับจนถึง เคียวราคุชุนซุยเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวละคร drop ภาคที่3และก็บวกอิชิดะอีกคนหนึ่งด้วยนะแต่ว่าในเว็บนี้เนี่ยต้องบอกก่อนผมเพิ่งมาใช้ผมใช้ไม่เป็นนะผมไม่รู้ว่ามันแยกร่างอิชิดะยังไงมันใส่ได้ตัวเดียวนะครับอันนี้ก็ บวกอิชิดะไปด้วยนะครับอิชิดะนี้จะเป็นตัวละครที่ดีเลยเพราะว่าเขาจะ เป็นตัวละครบันทึกสงครามตั้งแต่บทที่1และก็ได้บทที่3ด้วยนะเขาได้2บทเลยนะครับอันนี้ก็ลองจัดสรรกันดูว่าเพื่อนๆขาดตัวละครตัวใดแต่ตามที่บอก ผมก็ยังแนะนำเทศกาลต่อเพราะว่าบันทึกสงครามเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ ใช้ไหมมันใช้จำกัดมันไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะผมก็เลยแนะนำเป็นตัวละครเทศกาลแล้วกันถ้าคุณจะเอาตัวละครบันทึกสงครามนะก็จะเป็นพวกตัวละครที่ใส่ชุดเทศกาลนะใส่ชุดแปลกๆอ่ะที่ไม่ใช่ชุดตามเนื้อเรื่องอ่ะ เพื่อนๆแยกกันเป็นไหม <laughs> กลัวเพื่อนๆแยกมันไม่เป็นมากเลยนะก็จะเป็นลูเคียแล้วกันอันนี้ผมแยกกันเลยลูเคีย อินุเอะ เจ้า ฮานาทาโร่ไอกันจูอยู่ในร้านแรกปะผมจำไม่ได้กันจูแล้วกันผมไม่มั่นใจว่ากันจูอยู่ในร้านแรกหรือเปล่ากันจู โยโรอิจิแล้วก็ มัตสึโมโตะไอพวกนี้คือ เทศกาลนะไอกันจูไม่เกี่ยวนะกันจูคือปกติไม่ใช่เทศกาลนะครับแต่ตัวละครเทศกาลตามที่ผมบอกนะครับไอพวกนี้คือตัวละครเทศกาลนะผมก็แนะนำพวกตัวละครเทศกาลก่อนหรือถ้าเพื่อนๆอยากใช้แบบบางบทไอ้นี้แล้วแต่เพื่อนๆจัดสรรกันเองได้แบบเอ้ยผมต้องการบทนี้มากกว่าก็ไปเลือกบทนั้นนะครับแต่แนะนำมากตัวละครบันทึกสงครามนะฮะลองปรับเปลี่ยนกันดูนะครับไอ้นี้คือพวกของตัวละคร drop ผมแนะนำครบละนะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของตีกิวบ้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ติดตีกิวและอยากตีกิวผ่านนะครับไอ้นี้คือผมแนะนำตัวละครแบกที่แบบเก่งเลยนะเก่งเลยที่มันมีให้เลือกอันนี้คือผมแนะนำเลยคือคุณเอาตัวละครพวกนี้เนี่ยไปตีกิวมันส่งผลกระทบเยอะมากนะครับ อย่างแรกเลยเผ่าแรกตียมทูตนะครับไอ้นี้ทั้งสองคนเป็นตัวละครตียมทูตใกล้นะไม่มีตัวละครตียมทูตไกลที่ผมแนะนำเลยสำหรับในการเลือกครั้งนี้นะผมเลือกแค่ใกล้อย่างเดียวสำหรับตียมทูตใกล้เนี่ยเบียวคุยะแล้วก็แชททั้ง2ตัว เก่งทั้งคู่นะแต่ถ้าเกิดให้เลือกระหว่าง1ตัวแชทกับเบียวคุยะถ้าคุณต้องการในเรื่องของการพิเศษหน่อยหายากหน่อยก็คือแชทแต่ถ้าคุณต้องการความใช้งานแบบเอาไปเป็นลิงก์ได้ด้วยก็คือเบียวคุยะเพราะเบียวคุยะเนี่ยเขาได้ลิงก์ในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 30% ด้วยนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้แบบหายากๆหน่อยก็แชทนะครับเพราะว่าเขาไม่ออกจากตัวปกติแถมตัวละครเขา boost ได้ด้วยนะจบกว่าเบลคุยะอีกเบลคุยะมัน boost ไม่ได้เผื่อคุณขาดทั้งตัว boost ทั้งตัวตีนะสำหรับสังหารยมทูตระยะประชิดนะครับ ต่อไปนะสังหารหัวหน้าหน่วยในการตีกิวนะอันนี้คือตีหัวหน้าหน่วยผมก็แนะนำ2ตัวด้วยกันก็คืองินนะครับงินแต่ในรูปมีตัวเดียวใช่ไหมล่ะอีกตัวหนึ่งคือไอเซนครับตัวนี้ ไอเซน5ปีตัวนี้ก็แนะนำนะครับเป็นตัวละครที่ตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลได้ดีทั้งคู่เลยทั้งงินแล้วก็ไอเซนนะครับมีแค่2ตัวที่ผมแนะนำสำหรับตีหัวหน้าหน่วยในการตีกิวนะส่วนฮอนโลนะครับแนะนำ3ตัวละครด้วยกันฮิรันโกะกับโคโมมุระ2คนนี้ตีระยะประชิดส่วนชูเฮตีระยะไกลนะครับซึ่ง3ตัวนี้ถามว่าตัวไหนเก่งสุดฮิรันโกะครับฮิรันโกะมี super boost ด้วยแล้วก็ gameplay ดูดีมากเก่งมากๆเลยนะครับ แต่ชูเฮมันตีไกลและชูเฮเป็นตัวละครที่เทศกาลด้วยนะจะออกยากกว่านิดหนึ่งนะครับความหายากแล้วกันใช้คำว่าความหายากมันหายากกว่านะสำหรับตัวละครเทศกาลอารันค่าผมแนะนำตัวเดียวก็คือลูเคียนะเจ้าลูเคียนี่เองลูเคียดีด้วยนะมี super boost ด้วยนะสำหรับการตีอารันคาส่วนเอสปาดานี่ god เลยพวกนี้คือคุณมีคุณผ่านแทบจะแน่นอน ถ้าคุณมีตัวใดตัวหนึ่งคุณผ่านนะแทบจะแน่นอนนะสำหรับไอเซนเป็นตัวละครตีระยะประชิดตัวนี้โคตรโหดเลยทุกคนโหดมากๆในการตีกิลเอสปาดานะลองลงมาก็จะเป็นไม่ได้ลองลงมาเดี๋ยวเธอไปตีระยะไกลก็จะเป็นอุนคิโอล่ากับอาบิรามะนะครับซึ่งอาบิรามะ ซึ่งอุนคิโอล่าเนี่ยแรงกว่าอาบิรามะถ้าเกิดติด SP ถ้าเกิดติดในเรื่อง ATK 80% ตีโคตรแรงเลยสำหรับอุนคิโอล่านะได้ boost ATK ไปเลยเป็นสายตีปกติหมดเลยนะตัวละครที่ผมแนะนำพวกนี้เนี่ยเป็นสายตีปกติหมดเลยนะครับอุนคิโอล่านี่คือ boost ATK ปุ๊บแรงจัดๆเลยนะครับ แต่อาบิรามะจะได้ในเรื่องของลิงก์ดีนะครับไอเซนกับอาบิรามะเนี่ยจะมีในเรื่องของลิงก์เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 30% ซึ่งอุนมันแค่ 20 ถ้าเกิด อุนตกยุคในการตีกิลแล้วตกยุคในการตีกิลเอสปาดาแล้วก็คือตกเลยไม่สามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้เพราะว่าลิงก์กระจอกง่อยๆนะลิงก์แค่เพิ่มความเสียหาย 20% เท่านั้นแต่อาบิรามะยังเพิ่ม 30% อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปลองชั่งน้ำหนักเอาว่าอยากได้แบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเอามาใช้เลยอยากเอามาผ่านเลยอยากมาแรงเลยก็อุ่นแรงกว่านะครับเพราะเธอติด 80 โคตรแรงเลยนะครับ ไร้สังกัดตัวนี้โคตรเทพนะคาเงโรสะผมบอกเลยมันเป็นตัวตีกิลที่โคตรเก่งนะตัวนี้เก่งมากนะคือคุณมีตัวนี้มันแบกคุณผ่านได้สำหรับคาเงโรสะนะครับแนะนำมากๆเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องนะครับส่วนตีกิลรวมนะอันนี้คือจะรวมในเรื่องของ หัวไอ ไม่ใช่สิหน่วยศูนย์ควิมซี่มนุษย์แล้วก็สเตลิเตอร์นะครับ4เผ่ารวมกันนะครับซึ่งผมให้มา2ตัวละครก็จะเป็นเจ้า จิโอเวกาตัวนี้เก่งมากในการตีกิลนี้นะครับแรงนะครับส่วนลิลูกะแรงไม่เท่าจิโอเวกานะครับแต่ว่าได้ในเรื่องของการ drop หยาดน้ำมาด้วยแต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเอามาใช้ได้ระดับหนึ่งในการตีกิลนะครับแต่จิโอเวกาจะแรงแบบ แรงกว่านะครับ จบไปสำหรับตีกิลนะนี่คือเผ่าการตีกิลต่างๆที่ผมแนะนำนะครับบางตัวผมอาจจะมีหลุดบ้างไม่ได้ใส่มาบ้างก็ต้องขออภัยนะถ้าเกิดเพื่อนๆมีมุมมองแตกต่างกันนะอันนี้คือตัวละครที่ผมแนะนำนะครับส่วน PVP ที่ผมแนะนำเลยก็มีตัวเดียวก็คือเจ้าโอโกะโอโกะเอามาเคาน์เตอร์หัวหน้าหน่วยได้สำหรับคนที่หาตัวละคร PVP อยู่แต่ก็ตามที่บอกมันไม่ใช่ตัวละคร เทศกาลนะเป็นตัวละครปกติเฉยๆนะครับต่อมาเป็นลิงก์ที่ผมแนะนำสำหรับคนที่แบบไม่รู้จะเอาอะไรดีแล้วไอ้พวกนั้นก็มีครบแล้วอันนี้ผมแนะนำลิงก์ในเรื่องของตัวละครเทศกาลเท่านั้นนะ แล้วก็ผมต้องบอกก่อนผมแนะนำบางลิงก์ด้วยถ้าเกิดลด cooldown ไม่ถึง12ผมไม่ได้หยิบมาใส่ บางตัวมันบวกความแรงแล้วก็บวกลด cooldown 10แต่ผมไม่ได้หยิบมาใส่นะครับไอ้นี้ผมหยิบมา ลด cooldown 12ซะส่วนใหญ่แล้วก็14นะครับลิงก์ตัวละครจากเทศกาลนะครับอันนี้ผมแนะนำแค่เทศกาลนะบางตัวละครมันไม่ใช่เทศกาลลิงก์ดีๆก็มีนะแต่อันนี้ผมหยิบมาแค่เทศกาลนะครับ3ตัวละครแรกจะเป็นลิงก์ในเรื่องของเลือดเต็มและบวกความแรง ไม่ใช่ดิจะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill แล้วก็จะได้ในเรื่องของความแรง ค่าพลังต่างๆด้วยถ้าเกิดเลือดคุณเต็มนะจะได้ค่าพลังโจมตีทั้งหมดด้วยนะครับลิงก์ลด cooldown เนี่ยเริ่มต้นที่12ผมจำไม่ได้ว่า3คนนี้มีใคร14 12บ้างนะน่าจะ12หมดนะครับแล้วก็บวกความแรงของที่ผมบอกพอเลือดคุณเต็มบวกไป 16% นะครับส่วนเจ้าโกะขาวจะเป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกความเสียหายจากบวกความเสียหายเหมือนเดิมนะบวกความเสียหายทุกอย่างแล้วก็ มีในเรื่องของเพิ่มความแรง skill ด้วย 25% นะครับก็เหมาะกับแรงสุดๆไปเลยนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันแล้วก็สกิชิมะจะคล้ายๆโกะขาวแต่เปลี่ยนจากความแรง skill เป็นความแรงโจมตีปกตินะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของเลือดเต็มไปด้วยนะครับต่อมานะครับต่อมานี้คือตั้งแต่เนลเลียนจนถึงลิลูกะจะได้ในเรื่องของลด cooldown ไปด้วยแล้วก็ความแรง skill ไปด้วยนะครับอันนี้คือลด cooldown แล้วก็ความแรง skill ไปด้วยซึ่งเป็นตัวละครเทศกาล ทั้งหมดนะครับประมาณนี้สำหรับตัวละครที่ผมแนะนำนะเพื่อนๆอยากใส่ตัวละครแบบไหนลองไปดูกันนะครับตามที่บอกว่ามี2แบบคือใช้ก่อนผู้เล่นใหม่ผมแนะนำคือรีบเอามาใช้ก่อนก็คือเอาตัวที่หาตัวละครที่มาใช้หาตัวละครที่มาใช้เช่นคุณติดตีกิวตรงไหน กิวคุณเข่งหรือเปล่าคุณอยู่ในกิวที่สูงหรือเปล่าหรือว่ากิวคุณยังชิวๆอยู่ถ้าเกิดชิวๆผู้เล่นใหม่ยังไม่ต้องรีบตีกิวอะไรก็ได้ตัดทิ้งไปได้เลยไอ้พวกนี้ตัดทิ้งไปได้เลยก็ได้นะเธอไม่ได้สนใจไปสนใจเรื่องตัวละคร drop ก็ได้นะครับความสำคัญที่ผมจะแนะนำของสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือตัวละครแบกและตัวละคร drop คุณดูก่อนว่าคุณมีตัวละครแบกแต่ละสีหรือเปล่าถ้ามีแล้วตัดทิ้งไปเลยนะครับตัดทิ้งไปเลยอิจิโกอาร์ตตามตรงปัจจุบันก็ไม่ได้แรงรุนแรงอะไรเทียบเท่าตัวละครสมัยใหม่ตัวละครสมัยใหม่แรงกว่าแบบ เยอะแทบไม่เห็นฝุ่นแล้วนะครับอันนี้ผมใส่มาเพราะว่าหาตัวละครเก่งๆมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตัวละครแบกอะนะเพราะว่ามันตั้งแต่ ต่ำกว่า7ปีลงไปอีกนะครับแล้วก็พวกนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited ด้วยเนาะก็เลยแนะนำบางตัวนะครับแล้วก็ ผมจะแนะนำช่องพวกนี้มากกว่า ไอ้ drop 2อย่างหรือตัวละครนี้ไปเลย บันทึกสงครามไปเลยที่ผมแนะนำนะครับ PVP เหมือนกัน PVP ไม่ต้องสนใจก็ได้นะแต่ใส่มาเผื่อเพื่อนแบบหาโควต้าเลือกไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับยังไงก็แล้วแต่นะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากจะเลือกตัวละครแบบไหนนะตามที่บอกเลยไอ้นี้คือผมจัดสรรให้แยกแต่ละอย่างให้คุณเลยนะครับตัวแบกก็ประมาณนี้นะครับไปดูมาแล้วก็ตามที่บอกเปิดตู้ก่อนนะครับไปเปิดตู้อื่นๆก่อนแล้วค่อยมาเปิดตู้นี้ตู้สุดท้ายนะครับแล้วก็มันจะมีตู้ฟรีรายวันเนาะ10 วันไอ้ตู้ฟรีรายวัน10 วันนั้นน่ะ ไอ้ตู้ฟรีรายวัน10 วันนั้นน่ะถ้าคุณรอได้นะคุณมาเปิดตู้เนี่ยหลังเปิดรายตู้ฟรี10 วันก็ได้นะครับเผื่อคุณเลือกเนลเลียนฮินาโมริอะไรพวกนี้แม่งบังเอิญไปออกตู้ฟรีไอ้วันที่10ให้คุณเป็นตัวละครพวกนี้ก็ช้ำใจ ช้ำใจนะครับช้ำใจเลยนะครับ ยังไงก็ลองดูกันนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเลือกของที่มาใช้ก่อนนะหรือถ้าเกิดอยากปลอดภัยก็ เลือกเป็นพวกบันทึกสงครามไปก็ได้เพราะยังไงมันก็ได้ใช้บันทึกสงครามผมลืมเสริมคือเขาสามารถแยกได้นะ6ดาวกับ5ดาวนับเป็นคนละตัวกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีอาบาไล2คนคุณเอาอาบาไลอีเนี่ยไปลงบันทึกสงคราม2ตัวเลยก็ได้ทั้ง5ดาวแล้วก็6ดาวคุณจะได้โบนัสด้วยนะครับคือเขาไม่นับเป็นตัวเดียวกันเนาะคุณสามารถเลือกได้นะครับแต่ตามที่บอกแนะนำเลือกเป็นเทศกาลมากกว่านะหรือ ผู้เล่นเก่ามาดูคลิปนี้ ผู้เล่นเก่ามาดูคลิปนี้ก็ ไปเลือกตัวละครที่แบบเก่าๆเลยก็ได้ที่มันออกยากๆเลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้สนใจใช้งานจะสนใจแค่แบบหายากๆก็ไปเลือกอะชุดว่ายน้ำชุดรุ่นแรกคริสต์มาสรุ่นแรกตัวเก่าๆที่เป็นเทศกาลก็ได้เช่นกันนะซึ่งผมอาจจะไปเลือกแบบนั้นด้วยต้องรอดูก่อนนะผมจะเลือกผสมผสมไปอะนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็เลือกผสมผสมไปไม่จำเป็นต้องแบบ3บน6ต่อแล้วก็ตรงนี้ต่อไม่ใช่นะอันนี้คือผมแนะนำตามที่บอกเลยเพื่อนๆต้องไปจัดเรียงกันเองอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลากหลายคนที่กำลังหาตัวละครน่าสนใจทั้ง10ตัวละครอยู่นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปเลือกเอาเนาะว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวละครประเภทไหนบ้างเพื่อนๆอยากจะไปรีบใช้งานประเภทไหนบ้างนะครับถ้าเกิดคิดไม่ออกก็ตามที่บอกไปเลือกตัวละครเทศกาลเก่าๆไปเลยก็ได้ถ้าเกิดคิดไม่ออกนะ กระจายความเสี่ยงว่าแบบหาตัวยากๆหน่อยก็ไปเอาเทศกาลเก่าๆแบบรุ่นเดอะเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจสมัครสมาชิกช่องผมสนับสนุนช่องผมแบบ มีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็ลองสมัครกันได้นะเริ่มต้นแค่35 บาทเท่านั้นนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปเปิดกาชา8ปีเนี่ยเดี๋ยวลงพรุ่งนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวลงพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ